ทำนายลักษณะปีเกิด คนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย ตามตำราพรหมชาติ สิทธิการิยะ พระโหราจารย์ท่านเล่าเรียน และจำสืบๆกันมาว่า ชายหรือหญิงใดเกิดปีเถาะธาตุไม้ ชันสาเป็นมนุษย์ผู้หญิง มิ่งขวัญ สิงอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นงิ้ว ลักษณะการทำนาย ท่านผู้เกิดปีเถาะ สิริตกที่บ่าซ้ายของพรหม พุธเป็นปาก ท่านว่าเจรจาพาทีเป็นที่ต้องใจของคนทั่วไป แต่มักเป็นการกล่าวประจบสอพลอ ยกตัวเองมากกว่า เป็นข้าราชการมักจะชอบฟ้องมิตรสหายต่อหน้าเจ้านายเสียคน ไม่มีคนอยากจะคบด้วย สุขเป็นใจ ท่านว่ามีใจมักง่าย มักมากในกามารมณ์ กล้าหาญ เพราะเพศตรงข้ามให้กำลังใจ มักหึงหวง โกรธง่าย หายเร็ว บางครั้งมีจิตใจเหม่อลอย ไม่มีเหตุผล ขี้หลงขี้ลืม ชอบอาสาเจ้านาย จันทร์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักฝักใฝ่ใจหมกมุ่นในกามราคะ ไม่อิ่มในรสกามารมณ์ มักชอบผิดลูกเขาเมียท่าน เป็นหญิงมักให้ท่าเพศตรงข้าม แต่มักจะระงับอารมณ์ได้รวดเร็ว ทำกิจการใดๆ มักมีคนมาช่วยเหลือ พฤหัสบดีกับเสาร์เป็นมือ ท่านว่าผู้นั้นมักจะทำงานเรียบร้อย รักสวยรักงาม มีแผนงาน เจ้าระเบียบ เป็นหญิงจะมีเสน่ห์ เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหารคาวหวาน อาทิตย์กับอังคารเป็นเท้า ท่านว่าผู้นั้นชอบท่องเที่ยว ทัศนาจร แสวงหาความรู้ประสบการณ์ มักมีการเดินทางไกลมากมายหลายครั้งในชีวิต ท่านผู้เกิดปีเถาะ ถ้าเกิดเวลากลางวันจะดี เกิดกลางคืนไม่สู้ดี จะมีคู่รักมาก และมักประพฤติผิดประเพณี ไม่เลือกเมียเขาผัวใคร หรือไม่ก็จะผิดหวังในความรัก เกือบคิดฆ่าตัวตาย ได้เมื่อปลางพระเนมิราชไปเยี่ยมสวรรค์ นรก ต้องจากที่อยู่ ทิ้งทรัพย์สินเงินทองของรักเอาแต่ใจคนอื่นจนไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ท่านผู้เกิดปีนี้ไปอยู่ณท้องที่ใดๆ ควรเลือกปลูกต้นมะพร้าวหรือต้นงิ้ว เอาไว้ทิศเบื้องเหนือของบ้านเรือน เพื่อปราบอัปมงคลจะเกิดกับตนและครอบครัว ท่านผู้เกิดปีเถาะเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ด ได้แก่กระต่ายหม้อ ธาตุไม้ตายแห้งท่านว่าเป็นคนมีบุญวาสนา แม้สกุลทาสก็จะได้เป็นใหญ่มีคนรักใคร่พึงพอใจมาก ทำราชการจะได้เป็นขุนนางใกล้ชิด ทำเรือกสวนไร่นาจะมีผลผลิตให้กำไรงอกงามค้าขายจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นชายมักเจ้าชู้เป็นหญิงมักจะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย ท่านผู้เกิดปีเถาะเดือนแปดเดือนเก้าและเดือนสิบ ได้แก่กระต่ายแสนหก ธาตุไม้แก่นจันหอมท่านว่าผู้นั้นทำราชการได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วมีชื่อเสียงดีมีสติปัญญาไหวพลิบเอาตัวรอดในยามคับขันมีปฏิภาณแก้ไขปัญหาได้ยอดเยี่ยมทำเรือกสวนไร่นาจะไม่สู้ดีค้าขายจะได้พอประมาณ ท่านผู้เกิดปีเถาะเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองและเดือนหนึ่งหรือเดือนอ้ายได้แก่กระต่ายเปี้ยธาตุไม้จันแดง ท่านว่าผู้นั้นมักจะยากจนเข็นใจ เมื่อน้อยลำบากต้องพึ่งตัวเองคิดขอความช่วยเหลือจากญาติมิตรไม่ได้เลยมีแต่เขาจะมาเบียดเบียนตนฝ่ายเดียวทำราชการเลือกสวนไร่นาค้าขายพอมีพอกินไม่เหลือเก็บ แต่จะสบายเมื่อวัยชรา ท่านผู้เกิดปีเถาะเดือนยี่หรือเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ได้แก่กระต่ายในดวงจันทร์ธาตุไม้จอมเขา ท่านว่าผู้นั้นจะมีความคิดริเริ่มดีทำราชการจะได้เป็นขุนนางมียศถาบรรดาศักดิ์สูงทำเรือกสวนไร่นาดีนัก ค้าขายดีมีลูกค้ามากถ้าเป็นหญิงจะเป็นคุณหญิงคุณนายเดินทางไกลจะพบลาภมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ชะตาคนเกิดปีเถาะทำนายตามลักษณะวัน วันอาทิตย์ กระต่ายสาธารณะไฟไหม้มักประสบความเดือดร้อนไม่สู้ดี วันจันทร์กระต่ายเทวดาเลี้ยงท่านว่าจะมีคนอุปถัมภ์ดีนักแล วันอังคารกระต่ายสาธารณะมักเป็นคนเจ้าสำราญราคะมากไม่สู้ดี วันพุธกระต่ายขาหักมักประสบความลำบากในการเลี้ยงชีพไม่ดี วันพฤหัสบดีกระต่ายสันดรมักเป็นอิสระในการเลี้ยงชีพดีนักแล วันศุกร์กระต่ายพญาเลี้ยงจะมีค่าไทยมากสุขสบายดีนักแล วันเสาร์กระต่ายมีบริวารมากมักเป็นคนใจกว้างดีนักแล ลักษณะวันเดือนต่างๆของคนปีเถาะ ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ เดือนห้า เดือนสิบเอ็ด ได้แก่ หญิงขี่กระต่าย ท่านว่าผู้นั้นจะประสบกับความสำเร็จ ราบรื่นในชีวิต จะบริบูรณ์ด้วยข้าวของเงินทอง มักมีความสุขสบาย ไร้โรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพสมบูรณ์ดีมาก แต่อาภัพคู่ครอง ท่านผู้เกิดวันจันทร์ หรือเกิดเดือนหก เดือนสิบสอง ได้แก่ พระยาขี่ม้าสินทบ ท่านว่าผู้นั้นจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูง มีบุญ มีอำนาจวาสนาสูงส่ง จะมีผลงานสร้างไว้ให้เป็นที่ปรากฏ แด่อนุชนรุ่นหลัง ได้ระลึกนึกถึง ไปสารทิศใดๆ จะมีคนมาแห่แหนห้อมล้อมมากมาย เกียรติยศจะปรากฏในต่างแดน ท่านผู้เกิดวันอังคาร หรือเกิดเดือนเจ็ด เดือนหนึ่ง หรือเดือนอ้าย ได้แก่ มนุษย์นั่งบนเรือ มีคนกางกลดให้ ท่านว่าผู้นั้นเป็นคนมีบุญวาสนามาก เกิดมามักไม่ค่อยประสบกับความลำบาก มีทรัพย์สมบัติเกิดมารอคอยอยู่ก่อนแล้ว อย่างพร้อมมูล จะมีความสุขบริบูรณ์ในทางกามารมณ์ ท่านผู้เกิดวันพุธ หรือเกิดเดือนแปด เดือนสอง หรือเดือนยี่ ได้แก่ นางมัทรีหาผลหมากรากไม้มาบำรุงพระเวสสันดร และกัณหาชาลีลูกรัก สมัยถูกไล่ไปอยู่ในป่าเขาวงกต ท่านว่าผู้นั้นจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไร้ที่อยู่อาศัย มักมีคนใส่ความ แต่จะประสบความเดือดร้อนในระยะต้นๆ แล้วจะประสบความสบายหรือความสำเร็จเมื่อปลายมือ ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดี เดือนเก้า เดือนสาม ได้แก่ ชายสองคนทะเลาะวิวาทกัน ท่านว่าผู้นั้นมักจะมีเรื่องเดือดร้อนใจ เพราะคำพูดของตนเอง มักมีคนมาหาเรื่อง ชวนวิวาท อย่าเป็นคนหูเบา อย่าหลงคารมของใครง่ายๆ อย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่ หรือนำไปเล่าไปนินทาต่อๆไป ท่านผู้เกิดวันศุกร์ เดือนสิบ เดือนสี่ ได้แก่ มนุษย์ขี่พญานาค ท่านว่าผู้นั้นมักมีจิตใจกล้าหาญ เจรจาพาทีองอาจ เป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไป และจะมีอำนาจวาสนาชะตาสูง มีทรัพย์มาก มักมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน สุขภาพไม่สู้ดี ระวังการกินอยู่หลับนอนให้มาก